ครับ 5:48 ผู้หญิงคนนี้กำลังจะข้ามถนนแท็กซี่ก็จอดให้แต่สักพักเธอปีนขึ้นมา
เฮ้ย
ปีนมาเต้นบนหลังคารถแบบนี้
เดี๋ยวมันจะหล่น
เธอไปโดนตัวไหนมาเธอเป็นอะไรช่วงหน้ามาดูครับ
สหภาพคนทำงานภาครัฐแห่งประเทศไทยและบริษัทหนองบัวลำพูเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสหภาพคนทำงานและภาคีเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตคนทำงานด้วยพลังงานทดแทนพร้อมจัดเสวนาผลักดันพลังงานทดแทนสู่พลังงานในอนาคต
พยายามสรรหาสินค้านะฮะที่ทำให้อากาศสะอาดขึ้นเราก็อยากให้ทางราชการนะฮะได้มีส่วนตรงนี้ด้วยนะฮะตอบโจทย์ทั้งด้านของอากาศแล้วก็สังคมแล้วก็แรงงานด้วยนะครับ